ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่สาม ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า เมษายนนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่กับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือและอากาศจะคลายความร้อนลงซึ่งจะมีผลกระทบตามภาคต่างๆดังนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนบริเวณที่เกิดพายุฤดูร้อน ด้านตะวันออกของภาคเหนือบริเวณจังหวัดพะเยาแพร่น่านลำปางอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และนครราชสีมา ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีและตราด วันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เมษายนบริเวณที่เกิดพายุฤดูร้อนจะเพิ่มมากขึ้นและครอบคลุมบริเวณภาคเหนือบริเวณจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ภาคกลางบริเวณจังหวัดลพบุรีสระบุรีนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีและราชบุรีรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงในขณะที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในช่วงวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วย ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศแปรปรวนกับมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น กรมอุตุนิยมวิทยารายงานลักษณะอากาศทั่วไปประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า เมษายนประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่กับมีลูกเห็บตกบางแห่งในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากสภาวะอากาศที่จะเกิดขึ้นไว้ด้วย พยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศร้อนโดยมีฝนบางแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนโดยมีฝนบางแห่ง สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ วันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง เก้าสิบ เซนติเมตร และเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสี่นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง แปดสิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำลงเต็มที่เวลา หนึ่งนาฬิกาหกนาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง สิบห้า เซนติเมตรและเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง ห้าสิบสอง เซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสามนาที